สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมานั่งที่ริมแม่น้ำยาร่านะคะทุกคนเมลเบิร์น ก็จะเล่าประสบการณ์ในการท่องเที่ยวออสเตรเลียของเรานะคะทุกคน เราเดินทางมาสายการบินไทยนะคะทุกคน ก่อนที่จะเดินทางเรามีวางแผนว่าต้องขอวีซ่า มันต้องมีวีซ่านะคะ เข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะทุกคน เรานั่งสายการบินไทยลงที่ ซิดนีย์นะทุกคน เราอยู่ที่ซิดนีย์อยู่สี่วัน นะคะ เราเช่าบ้านที่นั่นไว้เป็นหลังหลังหนึ่งตกเป็นวันนะ วันละ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะทุกคน เป็นเงินไทยนะคะทุกคน ซึ่งเงินตรงนี้มาจากไหน เงินตรงนี้มาจากลูก support นะคะทุกคน ลูกคนโตจะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินตกคนละรวมกับวีซ่านะ คนละ หกหมื่น บาทนะคะทุกคน อ่า ค่าเช่านี้มันจะเป็นของลูกอีกคนหนึ่งนะคะ จ่ายค่าเช่าให้สี่วันนะคะ วันละ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ สี่วัน เป็นเงินไทยเนาะ แล้วเราเที่ยวอยู่ที่ซิดนีย์ สี่วันนะคะทุกคน แล้วเราก็บินจากซิดนีย์มาที่เมลเบิร์น ซึ่งมันค่าเดินทางตรงนี้เป็นของลูกสาว เขาหารกันเขาแชร์กันนะคะทุกคน ซึ่งบินมาจาก ซิดนีย์มาเมลเบิร์นเราไม่รู้เท่าไหร่เนาะ ทีนี้ค่าตั๋วเครื่องบินรวมๆแล้วนะทั้งหมดนะ ถ้า ถ้า ถ้าจะเล่าจากมาจากประเทศไทยก็คือสรุปทั้งค่าวีซ่าก็ประมาณคนละ หกหมื่น บาท เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆแบบอยากจะมาเที่ยวมันต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ งบประมาณประมาณนี้นะคะทุกคน อ๋อลืมบอกไปว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นการเดินทางไปกลับนะคะทุกคน แต่ว่าจะพักอยู่ที่เมลเบิร์นนี้อีกสี่วันนะ สี่วันต่อวันนะคะ ค่าค่าเช่านะ คอนโดนะคะทุกคน ก็ก็ตกได้ได้ราคาเดิมเลยนะคะทุกคน ราคาค่าเช่าที่เมลเบิร์นไม่ถูกนะคะทุกคน เราถือว่าไม่ถูกเนาะ เพราะว่าคิดดูแหละเนาะ วันหนึ่ง สี่พัน กว่าบาทเนี้ย แต่ว่ามันจำเป็นไงคะทุกคน คือมันจำเป็น แต่ว่านี่มัน มันมีเรื่องครัวให้เราทำกับข้าวกินเองนะ ไอ้มันดีอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตสามารถที่จะซื้อแล้วมาปรุงอาหารกินเองได้ ถ้าเราไปกินที่ร้านอาหารก็ตกมื้อหนึ่งก็ สามพัน สี่พัน บาทนะคะทุกคน มันก็ไม่ไหวเนาะ ถ้าเราทำก็ตกอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะ มื้อหนึ่งนะคะทุกคน ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคน เราก็เพิ่งมาครั้งแรกในการท่องเที่ยว ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ตอนนี้ก็ดูปั่นจักรยานเพลินๆไปค่ะ เขากำลังจะเอาเรือเรือจักรยานลงน้ำค่ะทุกคน
นั่งเราชมทะเลเพลิดเพลินทุกวัน ทะเลกว้างหลายชั้นตั้งแต่ตะวันลับ เป็นทะเลลมพัดลมเบาเพลินจับนั่งไปก็สนุกเต็มความสุขทุกวัน ท่องเที่ยวไกลๆหัวใจไม่หวั่น จับมือกอดดอกหัวเราะเบิกบาน ความสุขเล็กๆเติมเต็มกันนานสายตาจับจ้องไม่ห่างตะวัน เรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ เสียงคลื่นกระทบข้างฝั่งสบาย ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา โอ้
ชอบเมืองนี้ ชอบ ชอบแม่น้ำเนี่ย
ดวงดาวและเดือนมาเล่าความในใจ
อ่ะเร็ว
แสงแสงสะท้อนยิ้มหวานชื่นได้
ชอบเมืองนี้อ่ะ
มีความเหนื่อยล้าขึ้นกับชีวิตใหม่
หันหน้ามาเลยชอบเมืองนี้
ทุกวันที่เที่ยวเหมือนฝันที่เดินได้รักที่ส่งมาพาใจสดชื่นในอ้อมแขนนี้มีความสุขล้นทุกที่ที่ไปมีแต่เราสองคนสนุกสนานใส่ใจกันไม่หวั่นเรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ
ถ่ายเป็นหลักฐาน
เสียงคลื่นกระทบข้ามฝั่งสบาย
ชอบเมืองนี้
ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา